สวัสดีค่ะทุกๆท่านคะ ตอนนี้เราก็ได้ลงเครื่องที่ควีนทาวน์นะคะ เสร็จแล้วเราก็เดินทางมาที่โรงแรมนะคะ คลิปนี้ก็อาจจะพูดเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าเราจะรีวิวเกี่ยวกับโรงแรม Hilton Queenstown Resort and Spa ค่ะ มาถึงแล้วก็เดินเข้าไปนะคะ ด้านในนะคะที่ Reception ตรงนี้คุณพีก็เช็คอิน พอดีไม่ได้ถ่ายรูปนะคะ อันนี้จะเป็นรูปตอนเช็คเอาท์ค่ะ ก็คือเช็คอินเช็คเอาท์ที่เดียวกันเนาะ ตรงนี้นะคะก็ตรงล็อบบี้ของเขานี่สวยงามมากเลยนะคะ จะมีเป็นเตาผิง แล้วก็เป็นที่นั่งกว้างๆนะคะ สวยงามเนาะ ก็จากนั้นเราก็เดินขึ้นลิฟต์ไปนะคะ ห้องเราจะอยู่ที่ชั้นห้านะคะ ล็อบบี้นี่จะอยู่ที่ชั้นสี่นะคะ ก็เดินทางมาสะดวกนะคะ ใช้เป็นแท็กซี่ Uber นะคะ ดาออกเสียงถูกหรือเปล่าไม่รู้เนาะ ก็เดินเข้ามานะคะ ออกออกจากลิฟต์เสร็จแล้วก็ เดินตรงไปนะคะ ตรงนี้ก็จะมองเห็นล็อบบี้ด้านล่างนะคะ สวยๆเลยนะคะ นั่งฟินๆเนาะ เพลินๆ เตาผิงอุ่นๆ สบายนะคะ เข้ามาในห้องนะคะ เรามาดูซินะคะว่าโรงแรมนะคะ ระดับห้าดาวเนี่ย เขามีอะไรให้เราบ้าง นะคะ ก็เปิดประตูเข้าไปเนาะ แต่อันนี้จะเป็นคลิปที่ดาอัดตอนที่วันที่สองแล้วนะคะ ดูห้องก็อาจจะไม่ค่อยเรียบร้อย เพราะว่า เราใช้บริการไปแล้ววันแรกอะดาไม่ได้ไม่ได้ทำการบันทึกภาพ เพราะว่า มาเช็คอินช้าด้วยนะคะ ก็เดี๋ยว ตรงนี้ก็จะมีโซฟา มีห้องนอนแบ่งเป็นสัดส่วนนะคะ ตอนนี้จะเป็น Deluxe Lake View นะคะ ตรงนี้จะเป็นจุดที่เปิดตรงเตาผิง
อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะของฮิลตันนะคะ ห้องน้ำกว้างมากๆนะคะ ก็คือจะเป็น สองซิงค์ สองซิงค์นะคะให้เราเลยนะคะ สองซิงค์แล้วก็ มีเครื่องอำนวยความ อันนี้ accessory นะ มี accessory ให้ มีหมวกนะคะ มีกระจกเนาะ Toilet ก็จะมีอ่างอาบน้ำอ่างใหญ่นะคะ อันนี้จะเป็นห้องน้ำ อันนี้ก็จะ ก็คือกว้างมากนะคะ ก็จะมี shower กว้างมากๆ
Dinner. Cold dinner.
เตียงนอนนะคะ
Hotels and resorts, we believe in the power of travel.
เตียงนอนก็จะมี
We believe remarkable sense of that is
ทีวี ทีวีตรงเตียงด้วยนะคะ
Feeling welcome is a universal language,
ก็จะมี
and we're called to make the world a more well-traveled place.
ไฟ อันเนี้ยที่ชอบตรงนี้ก็คือมีไฟ อืม มี มินิบาร์
No matter how hectic.
ค่ะ ก็มินิบาร์ของที่นี่ก็ไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าก็น้ำจะขวดละสี่เหรียญนะคะ ก็ประมาณ อ่า แปดสิบ บาทนะคะ ส่วนชากาแฟเราทราบอยู่แล้วเนาะ ก็คือฟรีนะคะ แล้วก็ในตู้เย็นนะคะ ไม่มีอะไรเลยเนาะ ไม่มีมินิบาร์เลยนะ ไม่มีขนม ไม่มีอะไรเลย ถ้าเราไม่ใช่ member อะค่ะ ต้องสั่งออเดอร์อะค่ะ แต่ถ้าเป็น member ก็คือมี มี มีให้ ก็นะคะ เขา operate คล้ายๆยุโรปนะ เขาทำคล้ายๆยุโรปอะค่ะ ไม่ค่อยมีให้เราเนาะในมินิบาร์ จะไม่เหมือนเมืองไทย เมืองไทยเรา อ่า บริการดีมากค่ะ
You have to buy everything out here.
ว้าว Oh my god
A jug?
อ๋อ เพราะว่า you have free water
Yeah.
ลืมไปว่าว่าเขามีกินน้ำในก๊อกได้ที่ นี่
You put water in here.
อืม
Yeah.
กินน้ำในก๊อกได้ จะมีโซฟา ก็จะเป็นวิวข้างนอกนะคะ
Chocolate.
ให้ดูวิวข้าง
Mm.
นอกกัน
Well, here's the milk. This is all free, darling.
ก็เดี๋ยว
Darling.
อ๋อ ได้รันฟรี
Yeah, free milk.
เดี๋ยวจะให้ดู อันนี้จะเป็นวิวกลางคืนนะคะ
Milk, mochaccino, drinking chocolate, tea.
หนาว โอเค นี่ก็จะเป็น Hilton Hotel นะคะ
Anchors get it free. <laughs> Free water, but not us. That's all right.
Hilton Hotel
We get this free milk.
อันนี้เป็นห้อง Lake View เนาะ Deluxe Lake View คือได้ราคาโปรโมชั่นนะคะ
This is gonna be ruined, I think.
ปกติห้องหนึ่งก็ปกติคืนหนึ่งอยู่ที่ห้าร้อย แต่ว่าอ่าเราได้โปรนะคะ สองคืนห้าร้อยยี่สิบสามเหรียญนะคะ
Absolutely soggy.
ได้โปรโมชั่นก็เลยมารับโปรโมชั่นกันเนาะ โอเค
ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศตอนเช้านะคะ ในห้องของดาก็จะอยู่หัวมุม อันนี้เป็นวิวจากนอกห้องเลยนะคะ ตรงระเบียงที่ถ่ายให้ดูเมื่อกี้นะคะ ตอนกลางคืน ก็เดินออกระเบียงมาก็จะเห็นวิวแบบนี้เลย สวยๆเลยนะคะ ตอนนี้เป็นวิวจากตรงเตียงนอนนะคะ แบบว่าฟินมากๆค่ะ
Yep.
เดี๋ยวไปดูวิวข้างนอกกันค่ะ
อ๋อ ว้าว
I haven't got my jacket on.
โค
<laughs>
โค อันนี้ a little bit
It's zero, that's what.
little bit walk
Yeah, a bit of fresh air won't hurt us. After breakfast, will it?
อืม
<laughs>
เป็น ราวส์
Oh, that's the fire pit.
อ่า นี่ กลางคืน
They light that at night. You hop in there and you can sit in there and have a drink.
กลาง คืน
It's called the uh, Pivot Peak. You know.
ค่ะแต่ที่พลาดก็คือไม่ได้ไปที่สปาพูลนะคะ ไม่ได้ไปใช้บริการตรงนั้นเนาะ เพื่อนๆพี่ๆก็เลยไม่ได้เห็นบรรยากาศตรงนั้นนะคะ
Along here is dancing, isn't it? It's beautiful. Wow.
ค่ะ ในส่วนของอาหารเช้า เดี๋ยวดาจะรีวิวแยกนะคะ อีกคลิปหนึ่งค่ะ ค่ะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ขอขอบคุณทุกๆการรับชมค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ปุ่มแดงๆด้านล่างเลยค่ะ คลิปนี้ไปแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าด้วยจ้าเด้อ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
อันเนี้ยค่ะ ก็จะเป็นอยู่เหมือนกลางหุบเขาเลยนะ ที่พักอะ stunning
How close you are to the mountain.
stunning ไป หนาว